ว่าสั้น ว่าไป
เห็นบอกจะกลับแล้วเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นเที่ยงตอนเย็นนี่แหละ
โอ้ยตายแล้วแล้วนี่
ทีนี้เชอว่างไหม
เชอไม่มีเวลาเลยเฮียวันนี้เพราะเดี๋ยวเชอต้องไปประชุมต่อเฮียต้องซื้อของใช่ป่ะ
ถูกต้องทำไงดี
เอาไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะเฮียอ๋อ มีแล้วค่ะตัวช่วยของ ตัวนี้เลยค่ะเฮียอันนี้เป็นเพื่อนเชอเองเฮียสามารถที่จะเลือกคุณสมบัติได้เลยนะคะน้องแต่ละคนคนนี้จะพากินคนนี้จะพาเที่ยวคนนี้ชอบช้อปปิ้งเลือกเอาเลยค่ะเฮียกดแล้วก็เลือกได้เลยว่าสนใจให้คนไหนมาดูแลเฮียนะคะ
อ๋อแต่ละคนมีโปรไฟล์ของตัวเอง
ใช่ ถูกใจคนไหนเลือกได้เลย
ดูจากการช้อปปิ้งจากบุคลิกแล้วก็น่าจะเป็นคนนี้
อ่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สตรอเบอรี่จากเฟรนด์โซนนะคะ
อ๋อที่คุณเชอแนะนำใช่ไหมครับโอเคดีครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
ผมต้องการที่จะ ไปเลือกสิ่งของช้อปปิ้ง ให้กับฝากคนทางบ้าน
ค่ะ
งั้นก็ไปกันเลย
คุณสตรอเบอรี่สามารถช่วยได้ในตรงนี้
ได้แน่นอนค่ะตรงนี้สตรอเบอรี่สามารถพาเฮียเบ่งนะคะไปช้อปปิ้งให้
โอเค งั้นเชิญเลยครับ
ลูกสาวแล้วก็ภรรยาได้แน่นอนค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาครับตอนนี้
ได้
เพื่อซื้อให้คุณเชอรี่ด้วย
โอ้เหรอคะขอบคุณค่ะ
ตัด
อืม
กระจก
ถ้าอยากสนุกพบเพื่อนใหม่ๆ ติดตามพวกเราได้ที่แอปพลิเคชัน Friends
Friend